ผมมีเหรียญหลวงปู่แหวนสุจิณโณมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ เป็นเหรียญแพ็คคู่เลยนะสองเหรียญนะครับ เหรียญใบโพเล็กนะครับ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ อายุครบ เก้าสิบเจ็ด ปีนะครับนี่ก่อนหลวงพ่อมรณะหนึ่งปีนะครับทันหลวงพ่อนะนะครับ องค์นี้จะเป็นกระไหลทองนะครับ ทั้งสองเหรียญเลยนะครับอ่าเป็นพิมพ์ใบโพมีหูในตัวนะครับ ด้านหน้าเป็นพิมพ์หลวงปู่แหวนหันข้างนะนะครับนี่สวยนะนะครับแท้ทันหลวงพ่อนะครับ หลวงปู่แหวนพระอรหันต์เชียงใหม่นะครับพระเครื่องกรรมฐานสายพระอาจารย์มั่นนะครับคู่นี้นะใครสนใจนะครับ เหรียญใบโพปู่แหวนนี่เปิดไว้ สองร้อย บาทรวมส่งนะครับนี่ตกค่าพระหนึ่งร้อยห้าสิบ ค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาทนะครับ รับพระสององค์นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นมวสนะครับหลังตรามูลนิธิหลวงปู่แหวนสุจิณโณนะครับนี่เดิมๆนะนะครับ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับนี่สวยเดิมนะครับ ใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้ เดี๋ยวทิ้งรายละเอียดติดต่อไว้อยู่ข้างล่างคลิปเช่นเดิมนะครับ เหรียญใบโพธิ์หลวงปู่แหวนสุจิณโณ